สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันนะคะ วันนี้ครูตั๊กจะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบความยาว และการคาดคะเนความยาวกันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรื่องต่อไปนะคะ คุณครูขออนุญาตทบทวนความรู้เดิมครั้งที่แล้วก่อนนะลูก ความรู้เดิมครูตั๊กได้สอนเรื่องการวัดความยาวเป็นกิโลเมตร เมตร เซนติเมตร และมิลลิเมตรไว้ใช่ไหมคะ ทีนี้ในการวัดความยาวเป็นกิโลเมตร เมตร เซนติเมตร และมิลลิเมตรนั้นนะคะ เวลานักเรียนจะเริ่มต้นในการวัดความยาว นักเรียนต้องนำปลายด้านหนึ่งนะคะ ไว้ที่จุดเริ่มต้น นั่นก็คือเลข0เสมอนะคะ หลังจากนั้นถ้านักเรียนต้องการรู้ความยาวของสิ่งของหรือของวัตถุนะคะ ให้นักเรียนอ่านค่าที่ปลายอีกด้านหนึ่งที่จะหลดกับเลขนะคะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนดูนะคะครูตั๊กมีดินสออยู่2แท่งนะลูก แท่งที่1นะคะจะเป็นดินสอแท่งที่1นะคะ สีเหลือง แท่งที่2เป็นดินสอสีน้ำตาลนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าทั้ง2แท่งนะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ที่เลข0ถูกต้องค่ะ ทั้ง2แท่งนะคะ เอาปลายที่มันเป็นด้านยางลบนะคะ ไว้ที่เลข0เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ความยาวแท่งที่1ถ้าเราอยากรู้ความยาวแท่งที่1ให้เราไปดูที่ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ปลายอีกด้านหนึ่งอ่ะดูตามเส้นปะสีแดงขึ้นไปเลย ปลายอีกด้านหนึ่งจดที่เลขอะไรลูก เลข7ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปลายอีกด้านหนึ่งจดที่เลข7นะคะ หน่วยของการวัดความยาวเราบอกแล้วถ้าเป็นไม้บรรทัด เราจะใช้หน่วยคำว่า เซนติเมตร เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นดินสอแท่งที่1ยาวเท่าไหร่ลูก ยาว7เซนติเมตร ใช่ค่ะอ่ะ และทีนี้นักเรียนมาดูแท่งที่2นะคะ นักเรียนมาดูความยาวของแท่งที่2นะลูก แท่งที่2คือแท่งสีน้ำตาล มีจุดเริ่มต้นที่เลข0เหมือนกัน เห็นไหมเอ่ย จุดเริ่มต้นที่เลข0เหมือนกัน แต่ยาวถึง7เซนไหมคะ ไม่ถึงใช่ไหม ความยาวไม่เท่ากับแท่งที่1เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดูปลายอีกด้านหนึ่งไล่ตามเส้นสีแดงขึ้นไป ตึ๊ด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 ไปอยู่ที่เลขอะไรลูก เลข5ใช่ไหมคะ อยู่ที่เลข5เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าดินสอแท่งที่2ยาว 5 เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือเรื่องที่เราเรียนในครั้งที่แล้วนะคะ นั่นก็คือการวัดความยาวเป็นกิโลเมตร เมตร เซนติเมตร และมิลลิเมตรนะคะ เราบอกแล้วนะคะว่าคุณจะวัดได้จุดเริ่มต้นคุณต้องอยู่ที่เลข 0 นะคะทีนี้เมื่อเราวัดความยาวกันเป็นแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทำการเปรียบเทียบกันใครพร้อมเรียนแล้ว hand up เก่งมากค่ะพร้อมไปเลยจ้า การเปรียบเทียบความยาวนะคะ การเปรียบเทียบความยาวคือการนำความยาวของวัตถุ2อย่างหรือ2ชนิดมาเปรียบเทียบกัน แบ่งออกเป็น3แบบนะคะ นั่นก็คือ 1. การเปรียบเทียบความยาวนะคะ การเปรียบเทียบความยาว 2. การเปรียบเทียบระยะทาง การเปรียบเทียบระยะทาง และ 3. การเปรียบเทียบความสูง การเปรียบเทียบความสูงนะคะ ซึ่งทั้ง3อย่างในการเปรียบเทียบนี้นะคะ จะมีการเปรียบเทียบที่เหมือนกัน แต่อาจจะใช้ถ้อยคำในการเปรียบเทียบต่างกันนะคะ แต่ที่สำคัญของทั้ง3อย่างของการเหมือนกันคือ ในการเปรียบเทียบความยาวนั้น ต้องมีหน่วยเหมือนกันก่อน จึงจะเปรียบเทียบกันได้ ขออนุญาตเน้นย้ำนะคะ ในการเปรียบเทียบความยาวนั้น ต้อง เปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน จึงจะเปรียบเทียบความยาวได้นะคะ ถ้าหน่วยไม่เหมือนกันจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ อันนี้ขอเน้นย้ำเลยนะลูก ต้องหน่วยเหมือนกันเท่านั้น จึงจะเปรียบเทียบกันได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูตั๊กจะมาขออนุญาตอธิบายความยาวทีละอย่างเนาะ ว่าทำไมครูตั๊กถึงบอกว่ามันใช้ถ้อยคำไม่เหมือนกัน เริ่มต้นอันแรกเลยจ้ะ การเปรียบเทียบความยาวนะคะ เราบอกแล้วว่าถ้าสมมุติเรามีดินสอแค่แท่งเดียว เราเปรียบเทียบได้ไหมคะ ใช่จ้ะ เราเปรียบเทียบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีดินสอ2แท่งขึ้นไป เหมือนกันในกรณีนี้ครูตั๊กมีอุปกรณ์ กี่ชนิด 2ชนิด ชนิดที่1คือ ไม้ปิงปองนะคะ ชนิดที่1คือไม้ปิงปองชนิดที่2คือ ค้อนใช่ไหมชนิดที่2คือค้อนนะคะทีนี้เวลาเราจะเปรียบเทียบความยาวเราต้องทำการอะไรก่อน วัดความยาวถูกไหมคะเริ่มต้นการวัดความยาวจำได้ไหมครั้งที่แล้วที่สอนไว้วัดความยาวจุดเริ่มต้นต้องอยู่ที่จุด0ถูกไหมคะทีนี้นักเรียนมาดูการวัดความยาวไม้ปิงปองเริ่มต้นที่จุด0มาจบที่เลขอะไรเนี่ย ดูตามไล่เส้นแดงลงมาลูกตืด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 ไม้ปิงปองจบที่เลข4เพราะฉะนั้นไม้ปิงปองมีความยาวเท่ากับ4เซนติเมตรเก่งมากจ้ะไม้ปิงปองมีความยาวเท่ากับ4เซนติเมตรต่อมาลำดับต่อมาคืออะไรคะ ค้อนใช่ไหมคะลูกค้อนเนาะนักเรียนดูที่ค้อนนะคะค้อน นะคะค้อนมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ค้อนมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่คะตรงกับเลขอะไร ตรงกับเลข7เพราะฉะนั้นค้อนมีความยาวเท่ากับ7เซนติเมตรใช่ไหมคะเมื่อเราทราบความยาวของทั้งสองสิ่งแล้วนะคะก็ให้นักเรียนทำการเปรียบเทียบโดยนักเรียนบางคนอาจจะเปรียบเทียบว่าไม้ปิงปอง สั้นกว่า ค้อนนะคะบางคนอาจจะเปรียบเทียบว่าไม้ปิงปองสั้นกว่าค้อนหรือบางคนอาจจะเปรียบเทียบว่าค้อน ยาวกว่า ไม้ปิงปองใช่ไหมคะค้อนยาวกว่าไม้ปิงปองนะคะซึ่งนักเรียนดูนะคะในการเปรียบเทียบความยาวนะลูกในการเปรียบเทียบความยาวนะคะเขาจะใช้คำนะคะเขาจะใช้คำนะคะลูกเขาจะใช้คำว่าสั้นกว่า และยาวกว่าในการเปรียบเทียบนะคะเขาจะใช้คำว่าสั้นกว่าและยาวกว่าในการเปรียบเทียบนะคะอีกอย่างหนึ่งจะใช้สั้นกว่าหรือยาวกว่าเมื่อไหร่นั้นให้นักเรียนไปดูที่ซ้ายมือเป็นหลักนะลูกดูซ้ายมือเป็นหลักในกรณีที่1ไม้ปิงปองอยู่ซ้ายมือไม้ปิงปองสั้นกว่าใช้คำว่าสั้นกว่า กรณีที่2ค้อนอยู่ซ้ายมือค้อนยาวกว่าจึงใช้คำว่ายาวกว่านะคะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้จะใช้สั้นกว่าหรือยาวกว่าได้ให้นักเรียนดูที่ซ้ายมือเป็นหลักนะคะ เรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบความยาวกันนะคะนักเรียนนักเรียนดูเลยมีผลไม้กี่ชนิดลูก2ชนิดใช่ไหมคะมีอะไรกับอะไร มีส้มกับแอปเปิลเนาะมีส้มกับแอปเปิลทีนี้ครูตั๊กบอกแล้วถ้าเราจะเริ่มวัดเราต้องเอาจุดเริ่มต้นไว้ที่0ใช่ไหมคะจุดเริ่มต้นไว้ที่0มาดูตัวแรกมาดูผลไม้ชนิดแรกนั่นก็คือส้มนะคะนักเรียนดูที่ส้มสิส้มจุดสุดท้ายของส้มเริ่มต้นที่0จุดสุดท้ายมองตามเส้นแดงลงมาตึ๊ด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 อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่เลยเลข2มากี่ขีดเอานับลูก1 2 3และ4ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเลข2เนี่ยเลข2หน่วยเป็นอะไร เป็น เซนติเมตรใช่ไหมแล้ว4ขีดน้อยๆละลูก4ขีดน้อยๆหน่วยเป็นอะไร มิลลิเมตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าส้มยาว2เซนติเมตร4มิลลิเมตรเก่งมากจ้ะต่อมาผลไม้ชนิดที่2ผลไม้ชนิดที่2คืออะไรคะ แอปเปิลถูกไหมคะแอปเปิลเรามาไล่ดูมองตามเส้นสีแดงเริ่มต้นที่จุด0หาจุดสุดท้ายตึ๊ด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 ลงมาใช่ไหมตึ๊ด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 ลงมาอยู่ตรงขีดนี้นับจากจุดแรกเลยลูก1 2 3 4 5 6 7และ8ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเลยเลข2เลยเลข2มา8ขีดเลยเลข2เหมือนเดิมจ้ะเลข2คือ2เซนติเมตร8ขีดคือ8มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นความยาวของแอปเปิลคือ2เซนติเมตร8มิลลิเมตรใช่ไหมคะทีนี้คำถามครูตั๊กคือผลไม้ชนิดใดยาวกว่าและยาวกว่าเท่าใด ทีนี้นักเรียนดูในการเปรียบเทียบนะคะในการเปรียบเทียบครูตั๊กบอกแล้วหน่วยต้องเหมือนกันไม่เหมือนกันเปรียบเทียบกันไม่ได้เราจะมาเปรียบเทียบทีละตัวเปรียบเทียบทีละหน่วยนะคะหน่วยแรกคือเซนติเมตรเซนติเมตรส้มก็2แอปเปิลก็2เพราะฉะนั้นมันเป็นยังไงกัน เท่ากันเราจะบอกว่าส้มยาวเท่าแอปเปิลได้ไหม ครูตั๊กสรุปเลยว่าส้มยาวเท่าแอปเปิลเลยได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะมันยังไม่จบถูกไหมคะทีนี้ถ้าหน่วยใหญ่เท่ากันเราดูหน่วยรองลงมาหน่วยรองลงมานั่นก็คือมิลลิเมตรใช่ไหมลูกส้มคือ4แอปเปิลคือ8ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น4เป็นยังไงกับ8 8เป็นยังไงกับ4 8 มากกว่า 4 เพราะฉะนั้นเราจึงได้คำตอบของคำถามที่ว่าผลไม้ชนิดใดยาวกว่าคำตอบของมันคือ แอปเปิ้ลยาวกว่าส้มถูกไหมคะแต่คำถามยังไม่จบยังถามต่ออีกว่าแล้วมันยาวกว่าเท่าไหร่เราจะทำยังไงดีล่ะลูก ทำยังไงดีคะ หาความต่างทำยังไงเอ่ย เก่งมากเอา8ไปลบกับเท่าไหร่เอ่ย8ไปลบกับ4ได้เท่ากับ4ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น คำตอบของข้อนี้คือ แอปเปิ้ลยาวกว่าส้ม4มิลลิเมตร เก่งมากจ้ะเพราะฉะนั้นนักเรียนดูนะคะในการเปรียบเทียบความยาวถ้าหน่วยใหญ่ให้นักเรียนสังเกตที่หน่วยใหญ่ก่อนในกรณีนี้หน่วยใหญ่เท่ากันนั่นก็คือ2เซนติเมตรและ2เซนติเมตรเท่ากันให้สังเกตหน่วยรองลงมานะคะนั่นก็คือมิลลิเมตร8มากกว่า4นะคะเราก็เลยเอา8ไปลบ4นะลูกจะได้ความต่างออกมานั่นก็คือ4มิลลิเมตรนะคะทีนี้รู้จักเปรียบเทียบความยาวแล้วมีเปรียบเทียบอะไรอีก เปรียบเทียบความสูงถูกต้องค่ะเปรียบเทียบความสูงใช่ไหมคะเหมือนกันถ้าสมมุติครูตั๊กบอกว่าครูตั๊กสูง150เซนติเมตร สรุปครูตั๊กสูงหรือครูตั๊กเตี้ย บางคนก็จะบอกครูตั๊กสูงค่ะเพราะหนูสูง120ครูตั๊กเตี้ยครับเพราะพ่อผมสูง180การเปรียบเทียบมันต้องมีตัวเปรียบเทียบถูกไหมคะเป็นอันเดียวเปรียบเทียบไม่ได้เพราะฉะนั้นนักเรียนดูในรูปของครูตั๊กมีตัวอะไรมั่ง มีกระต่ายมีอะไรอีก มีกระต่ายมีกบ มีหมูและก็มีนกใช่ไหมกระต่ายกบหมูนกทีนี้ในหนึ่งช่องยาวเท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งช่องสูงเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งช่องสูงเท่ากับ1เซนติเมตร หนึ่งช่องสูง1เซนติเมตรทีนี้คุณมาดู กระต่ายจะสูงเท่าไหร่ล่ะกระต่ายสูงกี่ช่องเอานับ1 2 3กระต่ายสูงกี่ช่อง3ช่องเป็นเท่าไหร่ลูก เป็นเท่าไหร่คะ กระต่ายสูง3ช่องเป็นเท่าไหร่ลูก เป็น3เซนติเมตรใช่ไหมคะกระต่ายสูง3ช่องเป็น3เซนติเมตรต่อมา กบสูงกี่ช่องลูก กบสูง4ช่อง4ช่องเป็นกี่เซนติเมตร4เซนติเมตรใช่ไหมคะต่อมาหมูสูงเท่าไหร่ลูก หมูสูง2เซนติเมตรและนกล่ะคะนกสูงเท่าไหร่คะ นกสูง5เซนติเมตรใช่ไหมคะทีนี้ในการเปรียบเทียบครูตั๊กบอกแล้วว่าเราจะเปรียบเทียบโดยใช้2ตัวนะคะตัวอย่างเช่นนักเรียนอาจจะเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ นก สูงกว่าอะไรดีนกสูงกว่าอะไรดีนกสูงกว่า กระต่ายเห็นไหมนกสูงเท่าไหร่ลูกนกสูง5ใช่ไหมนกสูง5เซนเนาะนกสูง5เซนติเมตรกระต่ายสูง3เซนติเมตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนกสูงกว่ากระต่ายและลำดับต่อมาล่ะหมูเป็นยังไงอะ หมูสูงได้ไหมอะ ไม่ได้เนาะเพราะว่าหมูน้อยที่สุดเลยต้องเป็นหมู เตี้ยกว่า กบ เก่งมากเลยทีนี้นักเรียนลองมาดูนะคะในการเปรียบเทียบความสูงเนี่ยนักเรียนการเปรียบเทียบความสูงเนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่ายาวกว่าสั้นกว่าและเห็นไหมเราจะใช้คำที่แตกต่างออกไปนั่นก็คือคำว่า สูงกว่าและ เตี้ยกว่านะคะเราจะใช้คำแตกต่างออกไปกันนะคะลูกถ้าเป็นความยาวจะใช้คำว่ายาวกว่าสั้นกว่าแต่ถ้าเป็นความสูงจะใช้คำว่าสูงกว่าและ เตี้ยกว่าใช่ไหมคะอันนี้คือการเปรียบเทียบความสูงต่อมาเราลองมาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบความสูงกันนะคะตัวอย่างการเปรียบเทียบความสูงนะคะครูตั๊กมี เขาเรียกอะไรนะวัตถุอยู่2ชนิดเนาะชนิดที่1คืออะไรนะชนิดที่1สีเขียวๆตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ต้นไม้เก่งมากชนิดที่2แล้วลูกนั่งกลมๆหมุนติ้วติ้วติ้วเรียกอะไรคะ ชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมทีนี้มาดูชนิดแรกก่อนเรามาวัดความสูงก่อน1ช่องเท่ากับ1เมตร1ช่องเท่ากับ1เมตรเพราะฉะนั้นต้นไม้สูงกี่ช่องเนี่ยนับสิลูกเอานับ1 2ได้เท่าไหร่ลูก2เมตรใช่ไหมคะเราจึงบอกว่าต้นไม้สูง2เมตรเนาะต่อมาชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์ดูความสูงของชิงช้าสวรรค์สิชิงช้าสวรรค์สูงเท่านี้นับค่ะลูกได้กี่ช่อง1 2 3และ4สรุปชิงช้าสวรรค์สูงเท่าไหร่คะ ชิงช้าสวรรค์สูง4เมตรทีนี้คำถามคือ สิ่งใดสูงกว่าและสูงกว่าเท่าใด อ่ะใครตอบครูตั๊กได้บ้างว่าสิ่งใดสูงกว่า เก่งมากค่ะ ชิงช้าสวรรค์สูงกว่าต้นไม้ คำถามต่อมา สูงกว่าเท่าใดทำยังไงดีถึงจะได้คำตอบทำยังไงดีเอ่ย ทำยังไงคะ เอา4ไปทำอะไรกับ2นะ เอา4ไปลบ2ถูกไหมลูกอ่ะ4ลบ2เหลือ2เพราะฉะนั้นชิงช้าสวรรค์จึงสูงกว่าต้นไม้อยู่2เมตรเก่งมากจ้า อ่ะเปรียบเทียบความยาวก็ได้แล้วเปรียบเทียบความสูงก็ได้แล้วเหลือเปรียบเทียบอะไรอีกอย่างหนึ่งคะ เปรียบเทียบระยะทางเก่งมากค่ะเปรียบเทียบระยะทางนะคะการเปรียบเทียบระยะทางเนี่ยเราบอกแล้วว่าก็จะไม่ต่างจาก2เรื่องนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะตอนนี้ครูตั๊กมีสถานที่อยู่3สถานที่มีอะไรบ้าง สถานที่ที่1สถานที่ที่1มีต้นไม้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านอ่ะเก่งมากบ้านเก่งมากอ่ะบ้านสถานที่ที่2สถานที่ที่2มีพระเขาเรียกว่าอะไรนะ วัดใช่จ้ะวัดอ่ะสถานที่ที่3สถานที่ที่3มีป้าย police P O L I C E police police คืออะไรอ่ะ เก่งมากสถานีตำรวจนะคะสถานีตำรวจนะลูกเพราะฉะนั้นในการเปรียบเทียบนะคะเราจะต้องบอกด้วยว่าจากไหนถึงไหนนะคะตัวอย่างเช่น ระยะทางจากบ้านถึงสถานีตำรวจบ้านถึงสถานีตำรวจเป็นยังไงไกลกว่าไกลกว่าอะไรดีล่ะไกลกว่าบ้านถึงวัดนักเรียนดูระยะทางจากบ้าน ระยะทางจากบ้านนะคะจากบ้านจนถึงสถานีตำรวจเป็นระยะทางเท่าไหร่ลูก10 กิโลเมตรใช่ไหมคะแล้วจากบ้านถึงวัดล่ะคะจากบ้านถึงวัดเป็นระยะทางเท่าไหร่ลูก5 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นจากสถานีตำรวจเป็นยังไงไกลกว่าบ้านถึง วัดนะคะไกลกว่าบ้านถึงวัดนะลูกเราจะเอาซ้ายมือเป็นหลักนะคะดูซ้ายมือเป็นหลักนะคะถ้าซ้ายมือไกลกว่าหรือซ้ายมือมีระยะทางมากกว่าเราจะใช้คำว่าไกลกว่านะคะแล้วถ้าสมมุติว่าครูตั๊กถามว่าแล้วจากวัดนะลูกจากวัดถึงสถานีตำรวจจากวัดถึงสถานีตำรวจนะคะจากวัดถึงสถานีตำรวจเป็นระยะทางเท่าไหร่ 2 กิโลเมตรใช่ไหมอ่ะแล้วสมมุติจากวัดถึงสถานีตำรวจ ใกล้กว่าสถานีตำรวจถึงบ้านอ่ะใกล้กว่าสถานีตำรวจถึงบ้านแล้วสถานีตำรวจถึงบ้านเท่าไหร่อะคะ10 กิโลเมตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนดูครูตั๊กบอกแล้วให้ดูซ้ายมือเป็นหลักในกรณีนี้ซ้ายมือคือ2 กิโลเมตรขวามือคือ10 กิโลเมตรเพราะฉะนั้น2น้อยกว่า10เราจะไม่ใช้คำว่าน้อยกว่าแต่เราจะใช้คำว่าใกล้กว่านะคะใกล้กว่านะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างเช่นกันนะคะอ่ะตัวอย่างเช่นอ่ะเหมือนเดิมเลยแต่ระยะทางเปลี่ยนไปเนาะคำถามของมันนะคะเรามาดูนะคะลูกจากบ้านจนถึงวัดเป็นระยะทาง500 เมตร จากวัดถึงสถานีตำรวจเป็นระยะทาง250 เมตรจากสถานีตำรวจถึงบ้านเป็นระยะทาง850 เมตรคำถามของครูตั๊กคือ ระยะทาง จากบ้านถึงสถานีตำรวจ850 เมตรระยะทางจากบ้านถึงวัด500 เมตรระยะทางใดใกล้กว่าและใกล้กว่าเท่าใด อ้าวจำได้ไหมคำว่าใกล้กว่าเนี่ยมันต้องน้อยหรือมันต้องมาก คำว่าใกล้มันต้องน้อยหรือมันต้องมาก เก่งมากจ้ะมันต้องน้อยเพราะฉะนั้นอันไหนน้อยกว่าลูก ระยะทางจากไหน จากบ้านถึงวัดใช่ไหมคะระยะทางจากบ้านถึงวัดใกล้กว่าระยะทางจากบ้านถึง สถานีตำรวจเก่งมากจ้ะระยะทางจากบ้านถึงวัดใกล้กว่าสถาน ขอโทษค่ะใกล้กว่าระยะทางจากบ้านถึงสถานีตำรวจแล้วใกล้กว่าเท่าใดใกล้กว่าเท่าใดเอาไปทำอะไรอ่ะ เอาไปลบเก่งมาก850ลบเท่าไหร่จ๊ะที่รัก ลบเท่าไหร่ ลบ500850ลบ500ได้เท่าไหร่อ่ะไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่าไหร่ลูก350นะคะเพราะฉะนั้นระยะทางจาก บ้านถึงวัดใกล้กว่าระยะทางจากบ้านถึงสถานีตำรวจ 150 เมตรนะคะอ่ะทีนี้ เรื่องการเปรียบเทียบเนี่ยเราก็เรียนครบและ3แบบนะคะแบบที่1เปรียบเทียบความยาวแบบที่2เปรียบเทียบ ความสูงและแบบที่3เปรียบเทียบระยะทางใช่ไหมคะทีนี้ต่อมาเรามารู้จักอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการคาดคะเนความยาวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากการคาดคะเนคือ การประมาณด้วยสายตาให้ได้ค่าใกล้เคียงกับค่าจริงโดยไม่ใช้เครื่องมือวัด ครูคะ ประมาณด้วยสายตาประมาณด้วยสายตาหมายถึง เดารู้จักคำว่าเดาไหมลูก แต่เราจะมาเดาแบบผู้ไม่มีความรู้ไม่ได้เราจะต้องเดาแบบผู้มีความรู้โดยเราจะต้องคิดแล้วว่าสิ่งของหรือวัตถุนั้นจะต้องมีความใกล้เคียงกับ ขนาดจริงเช่น ชิวาว่าน่ารักจังเลยไหนบ้านใครเลี้ยงหมา หมาตัวนี้คุณตั๊กถามว่า เราจะคาดคะเนเท่าไหร่ดีว่าชิวาว่าตัวนี้สูงเท่าไหร่ งั้นคุณตั๊กคาดคะเนเลยลูกสุนัขสูง20เซน นี่หมาบ้านคุณตั๊กเดี๋ยวคุณตั๊กไปจับวัดแป๊บหนึ่งอ่ะวัดจริงได้เท่าไหร่อ่ะ วัดจริงได้16เซนแสดงว่าคุณตั๊กคาดคะเนถูกหรือคาดคะเนผิด ผิดถูกไหมคะแต่เราจะไม่ใช้คำว่าผิดกับการคาดคะเนเพราะเราบอกแล้วว่าการคาดคะเนคือการประมาณด้วยสายตาเราไม่ได้ลงมือวัดจริงเพราะฉะนั้นเราไม่มีถูกมีผิดแต่เราจะใช้คำว่าคาดคะเนคลาดเคลื่อนไป นะคะการหาความคลาดเคลื่อนก็คือให้นักเรียนนำสิ่งที่นักเรียนคาดคะเน นะคะลูกสิ่งที่นักเรียนคาดคะเนกับการวัดจริงนะคะมาลบกันนะลูกนั่นก็คือ20ลบ16นะคะ20ลบ16ได้4เซนติเมตรเพราะฉะนั้นครูตั๊กคาดคะเนคลาดเคลื่อนไป4เซนติเมตรอ่ะเก่งมากจ้ะไหนลองมาช่วยครูตั๊กคาดคะเนสิ่งต่อไปสิตัวอย่างการคาดคะเนต่อมาครูตั๊กอยากรู้ความสูงอะลูกความสูงของชิงช้านี่จากด้านบนลงมาถึงด้านล่างเลยอ่ะไหนใครคาดคะเนให้ครูตั๊กหน่อย คาดคะเนได้เท่าไหร่ดีนะ อ่ะคาดคะเนไว้ชิงช้าครูตั๊กคาดคะเนไว้เลยสูง1เมตร85เซนติเมตรครูตั๊กได้ทำการวัดไหม ไม่ถูกไหมครูตั๊กแค่มองแล้วครูตั๊กก็คิดว่าอ๋อมันต้องสูง1เมตร85แน่เลยต่อมาครูตั๊กต้องทำการอะไรลูกวัดจริงใช่ไหมคะไหนลองวัดจริงซิครูตั๊กทำการวัดจริงตึ๊ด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 ได้เท่ากับ 2 เมตร 50 เซนติเมตรแสดงว่าครูตั๊กคาดคะเนคลาดเคลื่อนไหมคะ คลาดเคลื่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นมาหาความคลาดเคลื่อนกันเราหาความคลาดเคลื่อนได้ยังไงลูก เอา1เมตร85เซนลบ2เมตร50ได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ต้องเป็น2เมตร50เซนลบ1เมตร85เซนติเมตรใช่ไหมคะ ทีนี้เอา2เมตร50เซนลบ1เมตร85เซนได้เท่าไหร่ติ๊กตอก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  เก่งมากค่ะ65เซนติเมตรเพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าชิงช้าอันนี้ครูตั๊กคาดคะเนคลาดเคลื่อนไป65เซนติเมตรใช่ไหมคะทีนี้วันนี้เราเรียนครบ2เรื่องแล้วที่ครูตั๊กได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ทีแรกนั่นคือ1การเปรียบเทียบความยาวและ2การคาดคะเนความยาวเดี๋ยวเรามาลองช่วยกันสรุปเนาะสรุปนะคะการเปรียบเทียบความยาวนะคะการเปรียบเทียบความยาวคือการนำความยาวของวัตถุ2ชนิดมาเปรียบเทียบกันโดยหน่วยของทั้ง2ชนิดต้องเหมือนกันเท่านั้นนะคะแบ่งเป็น3อันได้แก่1เปรียบเทียบความยาวจะใช้คำว่าสั้นกว่าและยาวกว่าเปรียบเทียบความสูงจะใช้คำว่าเตี้ยกว่าและสูงกว่าเปรียบเทียบระยะทางจะใช้คำว่าใกล้กว่าและไกลกว่านะคะ ทีนี้ต่อมาเรื่องที่2ที่เรียนนั่นก็คือการคาดคะเนความยาวการคาดคะเนความยาวนะคะคือการประมาณค่าด้วยสายตาให้ได้ค่าใกล้เคียงกับค่าความจริงโดยไม่ใช้ เครื่องมือนะคะครูตั๊กก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ครูตั๊กมอบให้วันนี้ไปทำแบบฝึกหัดที่อยู่ใน Google Classroom แล้วมาส่งกันในวันที่เราเปิดเรียนนะจ๊ะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดและรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ